เราจะตรวจสอบเพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งจากคุณจิราพรคำพาพันธ์ที่ก่อนหน้านี้ตรวจสอบสถานการณ์อยู่ที่บริเวณแนวหน้าตู้คอนเทนเนอร์ใกล้กับศาลฎีกานะคะคุณจิราพรคะ
ค่ะคุณวันวิสาคุณจาตุรงค์คะภาพบรรยากาศสดๆในขณะนี้นะคะคือกองตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะได้มีการประชาสัมพันธ์ค่ะแล้วก็ตั้งแนวตำรวจควบคุมฝูงชนเดินหน้ากระชับพื้นที่ผลักดันมวลชนกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ารีเดมออกไปยังพื้นที่ยังหน้าด่านศาลฎีกานะคะโดยขณะนี้แนวของตำรวจได้เดินกระชับพื้นที่ไปยังบริเวณสวนหย่อม พระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะโดยก่อนหน้านั้นนะคะได้มีการใช้กระสุนยางเกิดขึ้นสถานการณ์ตึงเครียดได้เกิดขึ้นในช่วงเวลา สิบแปด สิบห้า นาทีค่ะหลังจากที่มวลชนพยายามจะรื้อตู้แนวคอนเทนเนอร์กำแพงสูงสองชั้นนะคะหลังจากนั้นค่ะมีการรื้อกันมาสักระยะหนึ่งก็ได้มีการประกาศกระชับพื้นที่โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ใช้รถประชาสัมพันธ์แล้วก็ทางตำรวจควบคุมฝูงชนเดินออกมาจากช่องว่างที่ทางมวลชนได้รื้อออกมาแล้วนะคะซึ่งตรงนั้นก็มีการชลมุนกันนิดนึงค่ะมีการพ่วงปลาข้าวสองใส่กันแล้วก็มีการ ใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงค่ะซึ่งหลังจากนั้นทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการประกาศให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องถอยร่นออกไปยังพื้นที่นะคะ ก่อนหลังจากนั้นก็มีการใช้กระสุนยางค่ะเป็นระยะ มายังฝ่ายของมวลชนนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการประกาศยังรถกระจายเสียงของตำรวจให้มวลชนแล้วก็ให้สื่อมวลชนได้ยินชัดนะคะว่ามีอาวุธ จึงทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้กระสุนยางเกิดขึ้นมาค่ะซึ่งตอนนี้ในแนวของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการตั้งแนวสกัดไว้ด้านหน้าก็จะเป็นตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะคุณผู้ชมคะหลายกองร้อยเลยค่ะกระชับพื้นที่ไปยังฝั่งพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะส่วนฝั่งด้านซ้ายนี้ก็จะมีตำรวจชุดนอกเครื่องแบบอีกทีนึงค่ะที่ตอนนี้เห็นว่าสวมหมวกกันน็อกนิรภัยสีต่างๆนะคะเดินตามแนวของ เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งค่ะนี่เป็นยุทธวิธีป้องกันปราบปรามเหตุการณ์ผู้ชุมนุมนะคะส่วนบุคคลไม่เกี่ยวข้องรวมไปถึงสื่อมวลชนเจ้าหน้าที่ตำรวจให้อยู่บนแนวฟุตบาทค่ะแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ทางมวลชนนะคะได้เดินทางกลับบ้าน